ข้างนี้ข้ันย์ันี์ฮนยนย์ฮ้าย์ฮันย์ฮันยมฮันย์ฮัเย์ฮัย์ฮันยย์ฮย์ฮันันย์ันย์ฮัยนย์ฮันย์ฮย์ฮัยมฮัันยไม่นย์เัยนยนย้นีนย์ฮันันยััยััย่ฮนนนยย ฮะเฮ้ยนายมึงพ่ชายไมู่ดต่อก็ได้ขึ้นไปอีกไห่ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนั่นนะตรงกลางเดี๋ยวมจะดูวันนั้นว่าได้มั้ยในสายตามเลยได้รู้เหรอได้ได้ได้แหมดูเก๋ได้ไินเนได้เลยสิงหูมึงพีองารงน้นะเรื่มไปจับมันหายมดเอาไม่หาย มินอยู่นี่เงินมินเ <at uh, ๋วันมินคแาก็ผามาแล้วอ๋อเอออะไรอยู่อตุ่นเต่ามือตุ่นตาตตารืองตามิหน้าซีดมาแล้วแต่ว่าผมไว้อ่านเต่าหฮะผมไม่ตนเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอใจตั้นที่ขอทำอะไรด้กูจะมาคุย นี่กดแล้ใช่ไหมนี่กดเล้วมึงไอ้อังหัวนั้นมึงเจ็บปุ๊มึงยัแล้วมึงกูอยากเจาะตัวีอนิดนึงนะรถหนึ่งรถหมูอ้อยชุดเต็มเลยน่ดจะพี่ถ้าเกิดเจาะเจาะเจ็จแล้วถอดแล้วใส่ก้านใส่ได้เลยไหมไม่ได้ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมันพุ่งเจามันยังไม่แหย่มันยังไม่แหย่มันเนงูนี่ไม่ใช่กูหมายถึงนี้แล้วมันเป็นเป็นหัวเพชรแล้วแม่งไม่เห็นนะ จาะแล้วทำไงได้ตัวนี้คือโทรไปถามถามความประสบการณ์ไปไปไปจะเช็ดหนังม้เดี๋ยวเออนางไอ้ดีเลงไทยหมดวันนั้นพี่ถอดด้วยถอดใส่ได้จะได้พี่ให้พี่หูยับใหม่กินเออเออเออจะตอนไหนอ่ะดึงก้อนเลดึงก้อนดึงก้อนเพ่งเบ่งเพ่งดึงก้อนเลยเด็กแค่ก็ไปกลับบ้านแล้วกู

kiếm mấy mình. Sì. Kuôi tham mưu đỏ. đấy đi tham mưu Hãy, mẹ. Kim mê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 . Kim